วันนี้เรามาทำอะไรกัน ว่ายน้ำ เสร็จเลยเรามาว่ายน้ำกันที่วัด เนาะเรามาอบรมกันนะคะ โครงการลืมตา โครงการอะไรคะ เอาอีกรอบหนึ่งพร้อมๆกัน1 2 3ได้ด้วยเนาะ อย่าใกล้ อย่าใกล้คืออย่าใกล้แหล่งน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติหรือแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างเพราะอะไรเด็กน้อยการทรงตัวเขาจะน้อยลง นะคะ ลักษณะการจมเขาคือ หัว ทิ่ม เท้าชี้ นะคะลักษณะของการจมน้ำของเด็กนะคะ อย่าเก็บอย่าก้มนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน เพื่อ ข้อมูลความรู้เหล่านี้แล้วเราจะต้องกลับไปเป็น อะไรตามโครงการเลย แกนนำ นะคะ สมาชิกที่เราดูแล นะคะ แล้วก็ เราก็ต้องช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ด้วยนะคะเราจะได้รับความรู้จากพี่ๆจากโรงพยาบาลขลุงนะคะวันนี้ถ้าเราสงสัยอะไร ยกมือถามได้เลยเนาะ ห้ามเก็บไว้แล้วไปกลับไปถามคุณครูนะ สงสัยถามเลยแล้วเราต้องตั้งใจฟัง ห้ามคุยห้ามเล่นตกลงไหมคะ โอเค เนาะงั้นเดี๋ยวหมอขอเชิญท่านรองเมธาพจเจริญนะคะได้กล่าวกับผู้เข้ารับการอบรม
ครับก็เรียนท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบนยาวนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆท่าน ท่านวิทยากรจากโรงพยาบาลขลุง ท่านพี่น้องอสมของเทศบาล ตำบลบนยาว แล้วก็น้องๆหนูๆผู้เข้ารับการอบรมทุกๆท่านครับ ครับกับผมพันจ่าตรีเมธาพรจเจริญ รองนายกเทศมนตรีตำบลบนยาว ในนามตัวแทนของท่านนายกเทศมนตรี ตำบลบนยาวนะครับรู้สึกยินดีที่มีโอกาสได้มาร่วม พบปะกับผู้เข้าร่วมอบรมในโครงการ ว่ายน้ำเพื่อชีวิต รู้คิดตะโกนโยนยื่น ซึ่งเป็นโครงการที่ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพของเทศบาลตำบลยาว โดยการนำเสนอของชมรมอสม ตำบลยาวร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลยาวในวันนี้นะครับ ก็ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่เรา ที่ทางกบสตคิดขึ้นมาไม่ทราบว่าใครเป็นคนตั้งชื่อก็ไม่รู้ครับ ชื่อตั้งเองใช่ไหมครับค่อนข้างจะยาวนิดนึง ก็เป็นการโครงการนี้ก็วัตถุประสงค์ของโครงการก็เพื่อ ให้ความรู้และประสบการณ์ ด้านความปลอดภัยทางน้ำนะครับ รวมทั้งให้ทักษะ ในการเรียนรู้ ช่วยเหลือผู้จมน้ำ และให้ทักษะในการเรียนรู้เมื่อเอาตัวรอดเมื่อเราจมน้ำเราต้องทำอย่างไร ครับก็เป็นความรู้ที่ดี แล้วก็ปัจจุบันนี้ครับสถานการณ์เรื่องการจมน้ำ ของเด็ก และผู้ใหญ่ด้วยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มันจะเกิดในช่วงปิดเทอมหรือเทศกาลหยุดหลายๆวันอย่างเงี้ยครับน้องๆหนูก็จะด้วยความซุกซนก็อาจจะไปเล่นน้ำกัน เมื่อเพื่อนจมน้ำเราจะช่วยเหลือเพื่อนอย่างไร หรือว่าถ้าเราจมน้ำเราจะเอาตัวรอดอย่างไร เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องรับความรู้และประสบการณ์เยอะๆจากวิทยากรที่วันนี้มาจากโรงพยาบาลขลุงก็เป็นผู้เชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ รับความรู้เยอะๆแล้วก็หลังจากรับความรู้แล้วเราก็นำไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ในครอบครัวได้รับรู้ด้วย นะครับ ก็หวังว่าโครงการที่ได้รับการอบรมในวันนี้ก็จะได้ประโยชน์กับพวกเรา เป็นอย่างดี แล้วก็หวังว่าโครงการนี้จะสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ทุกๆประการ ขอบพระคุณมากครับ
เดี๋ยวก่อนอบรมนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันก่อนเนาะ ชุดแรกจะขอเป็นนักเรียนทั้งหมดก่อนนะคะ เอาสีม่วงไว้ข้างหน้า แล้วก็สีส้ม แล้วก็สีเหลืองค่ะ ออกมาเลย
เก้าอี้เลย เอาเก้าอี้
มันติดฝั่งนี้หน่อยปะ
ใช่ใช่
ตัวไหนอ่ะ
หลักการช่วยเหลือตะโกนโยนยื่น ตะโกนโยนยื่นพูด โอเคตะโกนโยนยื่น โอเคสุดยอดครับ เอา เดี๋ยวปรับได้เดี๋ยวรอคุณหมอนิดนึง นะ เอานะ ยิ้มได้1 2 3 1 2 3นะฮะ โอเคยังเดี๋ยวจะให้อสมเย่มั่งนะเดี๋ยวดูว่าใครจะเสียงดังกัน นะ กดไลค์หน่อยครับ กดไลค์ ตากล้องพร้อมไหมผมจะตะโกนโยนยื่นแล้วนะ หลักการช่วยเหลือตะโกนโยนยื่น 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 เย่นะครับโอเคเยี่ยมจริงๆนะครับขอบคุณนะครับ เอานะก่อนจะมี พิธีการอบรมนะครับ วันนี้ก่อน นะเพื่อความกระตุ้นนะว่านักเรียนพร้อมไหมอสมพร้อมไหม นะครับต้องมีการพันธนาการกันนิดหนึ่งเนาะอ้าวตบมือหนึ่งครั้ง ยังไม่พร้อมกันตบมือหนึ่งครั้งเยี่ยมตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง ตบมือครึ่งครั้ง โอ้ครึ่งครั้งนักเรียนถูกต้องแต่ตบมือแบบทหารเขาให้ความดียกมือขวาขึ้นมา แล้วนำมือซ้ายมาควันที่กลางฝ่ามือแล้วร้องคำว่าโชก โชก เสียงไม่พร้อมกันโชกอสมทำด้วยนะ ครับเดี๋ยวดูว่าใครจะฟันดังกัน นะแล้วนำมือที่ฟันมาเสยที่ผมแล้วร้องคำว่าเหวยโชกเหวย โอเคนะตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ครึ่งครั้ง โอ้โหยังไม่โชกเลยนะ เอาไหมเอาไหมไม่พร้อมเลยนะครับตบมือหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง ครึ่งครั้ง โอ้ยอสมโชก สวยมากเลยเพราะอะไรฮะวันนี้ไม่ได้หวีผมมาความสวยนะฮะ แล้วมีรอยยิ้มเนาะในการเข้าอบรมวันนี้นี่ตบมือ5ครั้งตบยังไงเดี๋ยวก่อนครับตบมือ5ครั้งเรียกที่คำสั่งว่าตบมือ5ครั้ง ตบมือ5ครั้ง1 2 3 4 5ให้ดังกว่านี้1 2 งกหัว5ที1 2 3 4 5แล้วนั่งตัวตรงอึ๊บโอ้โห เอาใหม่ตบมือ5ครั้ง1 2 3 4 5ให้ดังกว่านี้ งกหัว5ที แล้วนั่งตัวตรงแม่คนสายมาเลย นะฮะโอ้นะฮะสุดยอดนะพวกเรานะครับเนาะ นักเรียนเอ้ย นักเรียนเอ้ยอสมเอ้ย ข้าวเราไม่กิน กินก็ไม่มาก นักเรียนเอ้ย กับแม่เราไม่ดื้อ กับครูเราไม่ดื้อ ดื้อไหม ไม่ดื้อเนาะ อย่าดื้อนะครับ นะ ข้าวเราไม่กินทั้งหมดเลยตอบทั้งหมดเลยข้าวเราไม่กิน กินก็ไม่มาก เงินเราไม่รับ บ้านเราไม่กลับ กลับก็ไม่มืด เอาตัวใครตัวมันครับวันนี้ครับพอหอมปากหอมคอเนาะนะครับช่วงนี้เรียนเชิญหมอนกครับวันนี้กับผมพลตรีวิสัยพิณธารทองครับเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวครับก็นะมาแจม ครับช่วงนี้เย่สักคู่หนึ่ง เย่ เย่ นะ
ค่ะ
ยอด
ต้องขอบคุณท่านเลขานะคะอ้าวตบมือให้ท่านเลขานิดนึงค่ะ
ขอบคุณครับ
พร้อมหรือยังหลังจาก ขยับ ตุ๊กตักตุ๊กแก๊กตุ๊กแก๊กกันพักนึงแล้ว พร้อมยัง เห็นอุปกรณ์นี้หรือยัง เห็นแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำอะไรกับมัน โอ้วันนี้เราจะปั๊มกันเลยใช่ไหม นักเรียนพร้อมปั๊ม นะคะนักเรียนพร้อมปั๊มแล้วทีนี้ บาลขลุงนะคะห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลขลุงเรานะคะ
ถ้าตาสายไปบอกกีนี้เรียกเลยนะอาโปมาบอกหนูหนูจะส่งเอารูปอาโปดูนะ
เป็นหน้าที่ครับ
นะตาสายนะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะผู้อบรมทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะทักทายกันก่อนนะคะวันนี้เรามีกันทั้งหมดกี่คนคะ
สี่คน
สี่คนอ๋อข้างหน้ามีสี่คนขอบคุณมากเลยค่ะที่นับให้นะคะ ค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเรียนรู้วันนี้นะคะเดี๋ยวก็ขอแนะนำตัวเองกันก่อนเนาะมีใครเคยเจอกันแล้วบ้างคะ มีใครเคยเจอกันแล้วบ้างคะเคยเห็นหน้าสี่คนนี้หรือยังคะเป็นใครมาจากไหน น้องๆข้างหน้าบอกยังไม่เคยแล้วพี่ๆอสมข้างหลังเคยเห็นกันหรือยังคะ เคยแล้วเราก็จำกันได้นะคะหลายคนจำได้ว่าเคยมาสอนที่นี่หลายคนเก่งมาก
ชื่อส้มเป็นพยาบาลอยู่ห้องฉุกเฉินเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดวงจิตสัตวัฒน์นะคะ เป็นพนักงานฉุกเฉินการแพทย์อยู่โรงพยาบาลขลุงค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายยินดีไหลสนามเนาะพนักงานฉุกเฉินการแพทย์โรงพยาบาลขลุงนะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้วิทยากรสี่คนหน่อยค่ะ เดี๋ยว มาเรียนว่ายน้ำเหรอครับ ทางนี้บอกว่ายน้ำมีเรื่องอะไรอีกคะที่เราจะมาคุยกัน จมน้ำเนาะรู้ไหมคะว่าในกลุ่มคนที่จะจมน้ำส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนวัยไหน ข้างหลังยกมือกันเต็มเลยขาวคือวัยเด็กแล้วข้างหน้าเราวัยอะไรคะ วัยโต ทุกคนโปรดทำความเข้าใจใหม่นะคะข้างหน้านี่คือผู้ใหญ่นะคะข้างหลังคือเด็กโอเคค่ะเพราะฉะนั้น คนที่จะจมน้ำได้มากที่สุดคือวัยไหนคะ
วัยเด็ก
ข้างหลังระวังตัวไว้นะคะท่านเป็นคนที่จะจมน้ำได้ง่ายที่สุดนะคะเห็นไหมคะว่า ยกมือขอความช่วยเหลือแบบนี้แปลว่ายังมีชีวิตอยู่ไหมคะ
โอ้วัยเด็กตัวอ้วนเนี่ยนะ
ถ้าเราตายไปแล้วเราจะยังยกมืออย่างนี้ได้ไหมคะ โอเคตกลงเรายังไปด้วยกันอยู่นะไปด้วยกันอยู่นะผู้ใหญ่โปรดฟังนะคะผู้ใหญ่ทั้งหลายนะคะ ตะโกนโยนยื่นถูกต้องค่ะมี3แบบเนาะแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยช่วงปิดเทอมฤดูร้อนเนี่ยจะมีคนเสียชีวิตจากการจมน้ำสูงสุดถึงกี่คนคะเนี่ย เยอะไหมคะผู้ใหญ่ เราจะเป็นหนึ่งในนั้นไหมคะ ไม่โอเคเราจะไม่เป็นหนึ่งในนั้นแต่เราจะเป็นคนไปทำไมคะ ไปช่วยเขาผู้ใหญ่ไหนคะ
วันเยาวล่าง
อะไรนะคะ รัชดาภิเษกรัชดาภิเษกเสื้อส้มมาจากไหนคะ
รัชดาภิเษก
นึกก่อนที่ไหนวะเสื้อส้มมาจากไหนวะมาจากไหนคะเสื้อส้ม วันยาวล่างซื้อล่างวันยาวล่างถึงรัชดาภิเษก
โรงเรียนอสม
โอเคค่ะโรงเรียนตำบลวันยาวเดี๋ยวเด็กๆข้างหลังเห็นไหมคะเด็กๆข้างหลังไม่เห็นบอกได้นะคะเดี๋ยวจะให้เขาลดไฟก็ได้นิดนึง อันตรายแต่ไกลนิดแต่ไม่เป็นไรค่ะให้ยอดตรงนี้มันลดลงนะคะ
ถึงล่างกี่คน
ทีนี้เขาก็บอกมีตะโกนโยนยื่น
ถุงรัตนามากี่คนครับ
เด็กใช่ไหมครับ
28
28 คนนะโอเค
จับแล้วไงต่อ อ๋อนึกว่าจับแล้วปล่อยไม้ให้เขาไปเลย ดึงไม้เข้ามานะคะเพื่อให้เขากลับเข้ามาในฝั่งได้ถูกไหมคะ แล้วถ้าเขาไม่ยอมกลับล่ะ ว่ายน้ำไม่เป็นในนี้มีใครว่ายน้ำเป็นบ้างยกมือหน่อย มีไหมคะมีไหมคะ เป็นไงต่อคะ จม